พรรณราย นั่งเครื่องบินเดินทางมาถึงสนามบินแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสาน เธอเดินลากกระเป๋าเดินทาง เพื่อมารอเพื่อนของเธอที่ร้านกาแฟในสนามบินที่เธอได้นัดหมายเพื่อนเธอเอาไว้ ระหว่างที่เธอเดินลากกระเป๋ามาที่ร้านกาแฟ ทุกสายตาต่างมองมาที่เธอเป็นตาเดียว ชุดที่พรรณรายสวมใส่นั้นเป็นเสื้อสายเดี่ยวเอวลอยสีขาวกับกระโปรงยีนสั้นเหนือเข่า โชว์เรียวขาสวยๆขาวๆไร้รอยแผลเป็น กับรองเท้าผ้าใบแบรนด์ดัง พร้อมกับจัดแต่งทรงผมเป็นลอนสยายเต็มแผ่นหลัง มีผู้ชายคนหนึ่งมองตาไม่กระพริบ โดยเฉพาะผู้ชายผิวสีแทน สวมแว่นตาดำ รูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้ม สวมกางเกงยีนสีดำ รองเท้าหนังสีดำ ที่เดินมารอเพื่อนของเขาที่ได้ทำการนัดหมายที่ร้านกาแฟร้านเดียวกันกับพรรณราย เขานั่งที่โต๊ะในร้านกาแฟ เขามองพรรณรายไม่วางตา ผู้หญิงอะไรสวยเหมือนนางฟ้ามาเกิดเลย พรรณรายเดินมองหาที่นั่งภายในร้าน แต่คนในร้านต่างจับจองที่นั่งกันจนเต็ม เหลืออยู่โต๊ะเดียวก็คือโต๊ะของ ไตรคุณ พรรณรายจึงเดินมายืนตรงหน้าชายหนุ่มก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งว่า ขออนุญาตนั่งด้วยคนนะคะ พรรณรายยกมือขึ้นไหว้ชายหนุ่มตรงหน้าอย่างอ่อนช้อยนอบน้อม เพราะดูท่าทางเขาจะอายุมากกว่าเธอ เขาพยักหน้าเชิงอนุญาต เพียงแค่ประโยคแรกที่พรรณรายเอ่ยออกมา ก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในระยะเวลาหลายปีมานี้ พรรณรายยิ้มหวานให้คนตรงหน้า เธอค่อยๆเยื้องกายนั่งลงที่เก้าอี้ตรงหน้าชายหนุ่ม ก่อนที่คนของโรงพยาบาลที่คุณยายของเธอจะโทรมาหาเธอ เธอกดรับในทันที ค่ะ พริกหวานพูดค่ะ มาถึงแล้วเหรอคะ อันที่จริง พริกหวานนัดเพื่อนเอาไว้ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าเป็นคำสั่งของคุณปู่ พริกหวานคงไม่สามารถขัดท่านได้ พรรณรายกดวางสาย ก่อนที่จะรีบเดินออกไปจากร้านกาแฟ โดยที่ไม่ลืมหันไปยิ้มหวานให้กับชายหนุ่มตรงหน้า ทำเอาไตรคุณที่ได้เห็นรอยยิ้มอันแสนหวานของพรรณราย ยิ่งทำให้เขาใจสั่น ใจเต้นรัว ก่อนจะพึมพำกับตัวเองในใจว่า ถ้าคุณพริกหวานยังไม่มีใคร คุณจะรังเกียจพ่อม่ายเมียตายแบบผมหรือเปล่า ไวกว่าความคิด สองขาของไตรคุณก็เดินตามพรรณรายไปอย่างรวดเร็ว จนมาถึงที่จอดรถ มีรถตู้คันสีขาวจอดอยู่ มีคนขับเดินมาเปิดประตูให้เธอ ไตรคุณแอบฟังบทสนทนาระหว่างพรรณรายกับคนขับ โดยไม่รู้ว่าไตรคุณแอบฟังอยู่ ผมชื่อมาวิน เป็นคนที่คุณชวีวันกับคุณอัมพลส่งมารับคุณหนูพริกหวานครับ พรรณรายหน้าหงิกหน้างอใส่ ก่อนที่เธอจะกดโทรศัพท์มือถือหาคนที่ปลายสาย คุณยายคะ คนที่คุณยายส่งมารับพริกหวานนี่ชื่ออะไรคะ ชื่ออาคมจ้า แม่พริกขี้หนูของยาย จริงเหรอคะ ขอบคุณคุณยายมากนะคะ ที่ส่งคนมารับพริก ขออนุญาตวางสายนะคะคุณยาย ไตรคุณลอบยิ้มบางๆ ผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง คำพูดคำจาก็ไพเราะเพราะพริ้ง ซะจนหัวใจของเขาเต้นรัวแทบจะหลุดออกมานอกอก พรรณรายจ้องมองไปที่คนขับที่ชื่อมาวิน ก่อนจะเดินสำรวจร่างกายของมาวิน และกระชากคอเสื้อของมาวินเข้ามาใกล้ๆ แกเป็นใคร ทำไมต้องมาหลอกคนอย่างพริกขี้หนูด้วย มาวินสะดุ้งโหยง ไม่คิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างพรรณรายจะกล้ากระชากคอเสื้อผู้ชายอย่างเขา ผม ผมมาทำหน้าที่แทนพี่อาคมครับ พี่อาคมเขาปวดท้อง เลยให้ผมมาแทนครับ คุณหนูพริกหวาน พรรณรายถลึงตาใส่มาวิน ก่อนจะเอ่ยประโยคต่อไปว่า ต่อไปให้เรียกฉันว่าพริกเฉยๆ พริกหวาน ฉันจะให้คนที่ฉันรักเรียกเท่านั้น จำเอาไว้ อ้อ วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่กลับไปกับนาย ฉันจะรออาคมมารับ โธ่คุณหนูพริก ไปกับเจ๊เอ้ย ไปกับผมนะครับ ผมไม่ทำอะไรคุณหนูพริกหรอกครับ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามาวินเป็น ครับ ผมเป็นเกย์ ที่จริงผมไม่ได้เป็นคนขับรถหรอกครับ ผมทำงานที่โรงพยาบาล ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลครับ พรรณรายมองหน้ามาที่มาวินอย่างจับผิด มาวินจึงหยิบบัตรพนักงานมาให้พรรณราย พอพรรณรายเห็นก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ของปลอมหรือเปล่า ฉันขอตรวจสอบก่อนนะ หลังจากนั้นไตรคุณก็เดินคอตกกลับมายังร้านกาแฟภายในสนามบิน หลังจากที่พริกหวานได้ขึ้นรถจากไปแล้ว พริกหวานคือผู้หญิงที่ทำให้หัวใจที่ด้านชาของเขากลับมามีความรู้สึกอยากจะรักกับใครสักคนอีกครั้ง หลังจากภรรยาของเขาเสียชีวิตในวันแต่งงาน แต่พ่อม่ายเมียตายแบบเขาจะมีใครรักจริงบ้าง หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนที่ไตรคุณรออยู่ก็มาหา ไตรคุณ รอนานไหม พอดีฉันมัวแต่ไปเข้าห้องน้ำมาน่ะ เออ ฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่งบนเครื่องว่ะ โคตรสวยเลย แกอยากดูไหม ธนากรเพื่อนของไตรคุณถาม เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ ถ้าแกอยากให้ดู ฉันก็จะดู ไตรคุณเอ่ยออกไปก่อนที่ธนากรจะยื่นโทรศัพท์มือถือให้ไตรคุณดูรูปผู้หญิงคนดังกล่าว พอเขาดูเท่านั้นแหละ ถึงกับอึ้งในทันที นี่มันหนูพริกหวานนี่นา ไตรคุณที่อยากรู้จักอยู่แล้ว จึงแกล้งถามเพื่อนของเขา คนที่มักจะหาสาวๆมาให้เขารู้จักเสมอ ใครกันวะ แกรู้จักผู้หญิงคนนี้หรอ ธนากรนั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามเขา เขามองหน้าอย่างจับผิด แต่เขาก็ยอมบอกไปว่า ผู้หญิงคนนี้เดินทางมาจากพิษณุโลก ฉันแอบได้ยินมาว่าเธอเพิ่งอกหักรักคุด ถูกผู้ชายมาทำดีหลอกให้รัก แล้วก็มีแฟนแล้ว เธอจึงมาที่นี่เพื่อรักษาแผลใจ ไตรคุณตั้งใจฟังที่ธนากรเล่า มันตรงกับที่เขาแอบฟังมาพอดิบพอดี แล้วยังไงต่อ มีแค่นี้หรือ ธนากรส่ายหน้าให้กับไตรคุณ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ให้ไตรคุณ ก่อนจะพูดว่า คนนี้ฉันสืบมาแล้ว เธอชื่อพรรณราย ชื่อเล่นว่าพริก เธอจะมาอยู่ที่จังหวัดนี้ถาวร แกรู้อะไรไหม เธอเป็นหลานสาวของคุณชวีวัน กับคุณอำพลเลยนะ ไตรคุณทำหน้างงๆ ปนสงสัย ใครวะ ชวีวันกับอำพล ธนากรกุมขมับตนเองก่อนจะยกแก้วน้ำเปล่าของไตรคุณขึ้นมาดื่มรวดเดียวหมดแก้ว ก็เจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของจังหวัดนี่นะสิ ธนากรพูดจบก็ร้องออกขึ้นมาทันที จนหลุดหัวเราะออกมา ฉันไม่คุยกับแกแล้วไอ้บ้า ป่ะ ฉันจะพาแกไปหาหมอนะ ช่วงนี้แกดูเพลียๆ ธนากรพยักหน้าเห็นด้วย ไตรคุณจึงพาธนากรมาที่ลานจอดรถ แล้วพาธนากรไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตลอดทางที่ขับมาที่โรงพยาบาล ไตรคุณครุ่นคิดมาตลอดทาง หรือว่าที่นารีมาเข้าฝัน และบอกเขาว่าจะมีสาวสวยเข้ามาหาเขาจะเป็นเรื่องจริง ไตรคุณขับรถไปคิดไปคิดมา พอจะหันไปปรึกษาหารือกับธนากรก็พบว่าธนากรก็หลับไปเสียแล้ว แต่โชคดีเข้าข้างเขาพอดี ข้างทางมีรถยนต์จอดเสียอยู่ รถคันนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนกันนะ เฮ้ย นี่มันรถของคุณหนูพริกหวานนี่นา พรรณรายใช้สายตาเพ่งดูรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกันกับที่เธอเจอที่ร้านกาแฟในสนามบิน คนที่เธอขออนุญาตนั่งที่โต๊ะด้วย ไตรคุณจอดรถแล้วเดินตรงดิ่งมาหาเธอ ธนกรที่ตอนแรกหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมา ธนกรเห็นไตรคุณลงจากรถ จึงรีบเดินตามไตรคุณในทันที เขามาหยุดที่ตรงหน้าพรรณราย เขาถอดแว่นตาดำออกแล้วกล่าวทักทายพรรณรายด้วยน้ำเสียงที่เรียบ แต่ในใจของไตรคุณตอนนี้เต้นรัวยิ่งกว่าตีกลองชุดซะอีก รถเป็นอะไรหรือครับคุณ พรรณรายยิ้มให้ไตรคุณก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แสนหวาน ผู้ชายคนนี้ใจดีนัก อีกอย่างดูจะไม่เป็นพิษเป็นภัยที่สำคัญดูอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก รถเสียค่ะ พริกหวานไม่รู้จะทำยังไงดี คุณ พรรณรายพูดติดติดขัดขัดสงวนท่าที ทั้งที่ในใจนั้นเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกมาก่อน ผมชื่อไตรคุณครับ เรียกไตรเฉยๆก็ได้ครับ คุณพริกหวาน ไตรคุณเอ่ยกับพรรณรายด้วยเสียงที่นุ่มนวลหวานหู แต่สายตานั้นหวานเชื่อม จนธนกรและมาวินมองหน้ากัน อะแฮม คุณไตรจะมาดูรถให้ผมกับคุณหนูของผมหรือเปล่า หรือว่าจะมาจีบคุณหนูของผมครับ มาวินพูดขึ้น หลังจากที่ธนกรตรวจเช็ครถของพรรณรายแล้วนั้น เขาก็เดินมาแล้วพูดขึ้นว่า คุณหนูพริก อาการของรถน่าจะหนักอยู่นะ น่าจะต้องเข้าอู่แล้วล่ะ ธนกรบอกไปตามความจริง แล้วคุณหนูพริกของผมจะได้กลับบ้านไหมครับ คุณธนกร มาวินถามธนกร อืม ผมจะเรียกช่างที่อู่ของผมมาช่วยดูให้นะครับ ผมขอตัวไปโทรหาช่างก่อน ธนกรเดินเลี่ยงไปโทรศัพท์พักหนึ่ง แล้วเดินกลับมาหาคนทั้งสามที่ยืนรอฟังอยู่ คนที่อู่บอกว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะมาถึง คุณพริกหวานรอไหวไหมครับ ธนกรแกล้งพูดออกไปแล้วส่งซิกให้มาวินพูดต่อ คุณหนูพริกครับ ผมว่าคุณหนูพริกคงจะร้อนแล้วดูสิ เหงื่อเต็มตัวเลยครับ เอ๊ะ เอายังไงดีนะ พรรณรายเธอเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วก็เริ่มจะหงุดหงิดขึ้นมาอีกรอบ เธอจับเสื้อสายเดี่ยวของเธอขยับไปมาเพื่อไล่ความร้อนออกจากตัว แต่เธอขยับแรงไปหน่อย สายเดี่ยวข้างขวาของเธอก็ขาดลงมา ไตรคุณจึงรีบถอดเสื้อเชิ้ตของเขามาคลุมตัวของพรรณราย ผมว่าคุณพริกหวานไปรอที่รถยนต์ของผมดีไหมครับ ผมจะเปิดแอร์ให้ ไตรคุณรีบเสนอทางออกให้พรรณราย แต่พรรณรายก็นึกลังเลใจ ใจหนึ่งก็อยากทำตามที่ไตรคุณบอก เธอแหงนหน้ามองฟ้า ถึงแม้ว่าจะเย็นแล้วแต่แดดยังเปรี้ยงป้างขนาดนี้ พรรณรายไม่รู้จะพูดอะไร รีบวิ่งไปที่รถยนต์ของไตรคุณ ธนากรเห็นช่องว่างเลยรีบร้อนให้ไตรคุณตามไปดูพรรณราย ส่วนเขากับมาวินจะไปดูแบตเตอรี่ของรถตู้ขณะที่รอช่างมา พรรณรายกล่าวขอบคุณไตรคุณพร้อมกับยกมือไหว้ พรรณรายเอาเสื้อเชิ้ตของไตรคุณยื่นกลับให้เขา แต่เขากลับไม่รับ ผมอยากให้คุณพริกหวานเก็บเอาไว้ครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของผม คุณพริกหวานเก็บไว้ได้เลยนะครับ พรรณรายมองที่ไตรคุณ ตอนนี้เขามีเพียงเสื้อกล้ามสีขาวสวมอยู่ กล้ามแขนเป็นมัดๆ พรรณรายมองจนตาค้าง โห กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยอะ ตายตายตาย กล้ามใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าของแฟนเก่าฉันอีก น่าจับจังเลยอะ ไตรคุณเห็นพรรณรายมองมาที่เขาแล้วก็นิ่งเงียบ เขาเริ่มรู้สึกไม่ดี กลัวว่าพรรณรายจะเป็นอะไรไป เขาเลยโบกมือไปมาให้พรรณราย คุณพริกหวานครับ คุณพริกหวาน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า กล้ามแขนน่าจับจังค่ะ พริกชอบมากเลยค่ะ พี่กล้ามใหญ่มากๆเลยค่ะ พรรณรายพูดจาอ้ำอึ้งติดขัด ไตรคุณแอบคิดในใจ ทางด้านพรรณรายตอนนี้ แม้ว่าแอร์ในรถของไตรคุณจะเย็นฉ่ำอย่างกับขั้วโลกเหนือ แต่ร่างกายของเธอกลับร้อนรุ่ม โดยลืมไปว่า ตอนนี้เธอไม่ได้นั่งคนเดียวบนรถ เธอได้แต่คิดในใจ อยากลองฟัดกับพ่อกล้ามโตคนนี้จังเลยอะ